สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ที่อำเภอบึงบูรพ์ก็จะมีตลาดนัดนะครับ ซึ่งตลาด คึกคักมากๆนะครับ เป็นตลาดนัดที่คึกคักจริงๆครับของอำเภอบึงบูรพ์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามถนนพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ทายบักนาวเนี่ยเรื่องเหลือง
ครับ
ทายอันนี้เห็นบ่นี่บักนาว
อ๋อครับทายละครับ เอาคุณผู้ชม ตลาดนัดนี้คึกคักจริงๆครับ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้สวัสดีครับคุณยายครับ โอ้บรรยากาศคึกคักจริงๆครับ ตลาดนัด อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้มีทวีกิจแล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ มี ทวีกิจเอ็กซ์ตร้าเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาคำอยู่บน <laughs> คุณผู้ชมครับ ชม บรรยากาศของตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้โหคึกคักจริงๆครับ เป็นตลาดที่คึกคักมากๆ
หมดเลยหมดผมเลยหมด หมดขั้นหมดดำเลยครับยาขาดแหง
โอ้โห ตลาดนัดนี้คึกคักมากๆครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มีห้างทวีกิจนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะครับ ผมไม่ได้มาอำเภอบึงบูรพ์นานพอสมควรนะครับ น่าจะประมาณสัก2 ปีได้นะครับ2-3 ปีได้มีทวีกิจนะครับ สมัยก่อนยังไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านหลังเป็นตลาดนัดขายเสื้อผ้านะครับ ทางด้านนี้ ทางโน้นขายเสื้อผ้านะครับ ด้านหลังเป็นขายเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินกลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวพาทุกท่าน โอ้คือคักจริงๆครับ ตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษครับดูคนครับ เป็นอำเภอเล็กๆที่มีเศรษฐกิจดีมากๆนะครับ เขาเรียกอะไรครับมีเงินหมุนเวียน เยอะนะครับ เพราะว่าสังเกตจากคนมาเดินจับจ่าย ซื้อของนะครับ บางตลาดนัดที่ผมเคย ไปทำคลิปนะครับ จะไม่มีคนเดินเยอะแบบนี้ครับ แต่ตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์เนี่ยคนเดินเยอะจริง ๆ ครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ดูครับ คนเดินเยอะมากๆครับตลาดนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัด วันพฤหัส ตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
วันนั้นได้บอก
ใหญ่แล้วจ้ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ